สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube และทางแฟนเพจ Hack Trade เจาะเกมการเงินนะครับ มาอัปเดตตลาดกันนะครับสำหรับเตรียมตัวเทรดในวันศุกร์นะครับที่ 15 ตุลาคมนะครับ หลังจากที่ set index นะครับได้กระโดดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ย่อลงมาปิดแท่งแดงลงมาอีกแล้วนะครับผมในวันพฤหัส แต่ว่าจุดที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือเขายังคงปิดเหนือ 1640 นะครับ ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยคือบริเวณโซนที่เราได้คุยกันมาตลอดเลยนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าหลาย ๆ วันมานี้นะครับเซตเนี่ยก็ทำรูปแบบเดิมเลยนั่นก็คือเปิดกระโดดนะครับแล้วก็ปิดกด เปิดกระโดดปิดกด เปิดกระโดดปิดกดแบบนี้มา 4 วันติดกันแล้วนะครับผม แต่ว่าโดยรวมเนี่ยภาพรวมเนี่ยเขาก็ยังคงอยู่ในทิศทางขาขึ้นนะครับสำหรับ set index ดังนั้นนะครับการเก็งกำไรในหุ้นในช่วงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าตลาดเขาจะปิดแบบเป็นแท่งแดงนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราเล่นแบบเก็งกำไรในวันเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะยังพอที่จะทำกำไรได้นะครับ หรือว่าพอที่จะสร้างกระแสเงินสดได้นะครับ โดยเฉพาะหุ้นตัวเล็กๆเนี่ยก็ยังวิ่งกันอยู่หลายตัวนะครับ รวมไปถึงหุ้นใหญ่นะครับที่เป็นธีมของการเปิดเมืองเนี่ยหลาย ๆ ตัวก็ยังวิ่งขึ้นมานะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับ เมื่อหลายวันก่อนนะครับ หลังจากที่มีการประกาศเปิดประเทศ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันนะครับ ว่าตัวที่ผมเล็ง ๆ ไว้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันที่ TFEX ก่อนนะครับ ก็อย่างที่เราได้คุยกันนะครับว่า TFEX เนี่ยก็ยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นมาตลอดนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่เล่นระบบเบรกในตอนนี้เนี่ยก็อาจจะปวดหัวหน่อยนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยเขาเป็นการขึ้นมาข้างบนแล้วก็กดลงขึ้นมาข้างบนแล้วกดลง ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์นะครับที่ผมจะแนะนำเนี่ยนั่นก็คือการที่เราเล่นแบบเรียกว่ามี reversion นะครับหรือว่าเล่นแบบสวนทิศทางนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยจะเห็นนะครับว่าถ้าหากว่าเราจะเล่นทั้ง long แล้วก็ short เนี่ยเราจะมีจุดเข้านะครับที่เราใช้บริเวณ trend line ต่างๆ ที่ผมได้เคยสอนไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมขอแสดงให้ดูนะครับในส่วนของ trend line ที่เราคุยกันมาตลอดนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาลงมาสัมผัสเส้นนี้นะครับที่ผมบอกว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่สามารถที่จะเปิด long ได้นะครับผม แล้วตลาดเนี่ยเขาก็เปิดกระโดดขึ้นมานะครับ แล้วก็วันล่าสุดเนี่ยก็ยังกระโดดขึ้นไปต่อ แล้วก็มีการย่อลงมา ซึ่งบริเวณ trend line เส้นนี้เนี่ยก็ยังคงใช้ได้อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครที่เทรดสั้นนะครับ แล้วก็หาจังหวะเข้านะครับ แถวแถวใกล้ๆบริเวณ trend line เนี่ยก็สามารถที่จะเก็บ cash flow ในวันได้นะครับสำหรับ TFEX ถามว่าในตอนจังหวะขาขึ้นนะครับ ถ้าหากว่าเล่น short เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องไปหาจุดเข้าเอาแล้วก็กำหนดเอานะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่ามีกรอบของแท่งเทียนที่สร้างกรอบในลักษณะนี้นะครับ ถ้าหากว่าราคาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะยืนได้เนี่ยแล้วก็หลุดลงมาตรงนี้ก็เป็น จังหวะที่เราสามารถที่จะเปิด short ได้นะครับ เพราะว่าเราจะเห็นนะครับว่าหลายๆวันมานี้นะครับก็ TFEX เนี่ยเรียกได้ว่าเล่นรูปแบบเดิมมาตลอดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราใช้สัญชาตญาณนะครับ หรือว่าการปรับตัวนะครับให้เข้ากับสภาวะตลาดนะครับ เราก็ควรที่จะเล่นฝั่ง short นะครับ ถ้าหากว่าราคาเขากระโดดขึ้นไปสูงๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะยืนได้นั่นเองนะครับผมสำหรับกลยุทธ์ในช่วงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนในค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยทางฝั่งของตลาดอเมริกาเนี่ยก็บวกค่อนข้างเยอะนะครับผม ดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะยังไปตามทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับผม ดังนั้นใครที่ run trend มานะครับแล้วมีต้นทุนนะครับไม่ว่าจะแถวแถวบริเวณ 962 นะครับหรือว่าแถวแถวบริเวณ 977 979 บริเวณนี้เนี่ยผมว่าก็ยังเป็นจุดที่สามารถที่จะถือ position ได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าเขาหลุดเส้นนี้นะครับ เราก็อาจจะเริ่มมองว่าเขามีโอกาสที่จะพักตัวนั่นเองนะครับสำหรับ TFEX แผนก็จะประมาณนี้ มาต่อกันที่หุ้นนะครับผมสำหรับตัวแรกที่ผมหยิบมานะครับ นั่นก็คือหุ้น U นั่นเองนะครับ จะเห็นนะครับว่าหุ้นตัวนี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นหุ้นที่สามารถที่จะเบรกกรอบสะสมบริเวณนี้ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ยิงขึ้นมายาวๆเลยนะครับผมซึ่งเขาก็ได้ลงมาพักตัวนะครับอยู่หลายสัปดาห์เลยนะครับผมแล้วในวันนี้นะครับเขาก็สามารถที่จะจุดพลุขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งลักษณะนี้นะครับเราสามารถที่จะหยิบเข้า watchlist ในการเก็งกำไรได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยชอบเล่นแบบขึ้นติดๆกันเลยนะครับ แล้วก็เป็นหุ้นที่วิ่งค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็volume เนี่ยค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับ สามารถที่จะเทรดเยอะๆได้นะครับผมหลักแสนหลักล้านเนี่ยสามารถที่จะเข้าได้นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ก็อย่าลืมกำหนดจุด stop loss ให้ดีกันด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นหุ้นที่มีความผันผวนสูงนะครับ ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ BSBM นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น pattern ที่เราจะเรียกว่า Cup with Handle นะครับ หรือว่ารูปแบบที่เราจะเรียกว่าถ้วยกาแฟนั่นเอง โดยรูปแบบของกราฟนะครับนั่นก็คือจะมีลักษณะของการโค้งแบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีการย่อนะครับบริเวณด้านบนเพื่อที่จะทำหูถ้วยนะครับก่อนที่จะเบรกแนวต้านขึ้นไปได้ ดังนั้นนะครับการที่เขามีvolume เข้ามาในวันนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะปิดเต็มแท่งได้แบบนี้เนี่ยพรุ่งนี้นี่ก็ค่อนข้างที่จะน่าลุ้นเลยนะครับ ว่าจะขึ้นต่อได้ไหมนะครับสำหรับ BSBM ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ TEAMG นะครับผม TEAMG ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในช่วงพักตัวนะครับ แล้วในวันนี้เนี่ยก็มีvolume ที่เข้ามานะครับผมดังนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะติดตามกันต่อได้นะครับผม ตัวต่อมานะครับก็เป็นหุ้น FANCY นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ได้แชร์ไปที่หน้าเพจนะครับว่าจุดเข้านะครับนั่นก็คือบริเวณที่เขาเบรกแถวแถวบริเวณ 1.35 นี้นะครับ ซึ่งผมเข้าไปตั้งแต่บริเวณ 1.34 นะครับ ซึ่งก็ใช้การดู Bid Offer ประกอบนะครับ โดยผมขออธิบายรูปแบบนี้เพิ่มเติมให้ฟังกันนะครับผมสำหรับใครที่ติดตามกันมาจากในเพจด้วยนะครับ จะเห็นนะครับว่าที่ผมลงไปในเพจเนี่ยผมก็ไม่ได้ขายที่บริเวณจุดสูงสุดนี้นะครับ โดยจุดขายของผมเนี่ยก็จะแบ่งที่แถวแถวบริเวณ 1.41 นะครับผมเป็นจุดแรกหลังจากที่เข้าไปแถวๆบริเวณ 1.34 นะครับบริเวณกรอบนี้นะครับส่วนอีกจุดนึงเนี่ยผมก็ขายไปแถวๆบริเวณ 1.50 นะครับผมซึ่งจะเห็นนะครับว่าราคาท้ายวันเนี่ยก็ร่วงลงมาแบบซึมไม่มีคนรับเลยนะครับผม ดังนั้นนะครับหุ้นตัวนี้ก็สามารถที่จะติดตามต่อได้นะครับแต่ว่าไม่แปลกใจถ้าเกิดว่าเขาทำรูปแบบนี้นะครับแล้วก็ซึมออกข้างไปแล้วก็พักไปสักพักหนึ่งเนี่ยรูปแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้บ่อยๆนะครับสำหรับหุ้นตัวเล็กที่เป็นหุ้นเก็งกำไรนะครับผมก็ไปติดตามกันต่อได้ครับ ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ SE นะครับหุ้น SE นะครับเราก็เคยได้เล่นกันไปแล้วนะครับในหุ้นการบ้านนะครับเมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมบริเวณนี้นะครับที่ราคาเนี่ยมีการเบรกขึ้นมาแบบนี้นะครับจุดเข้านะครับก็เข้าได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับที่เขามีการทำแท่งเขียวแบบนี้แล้วก็อีกวันนึงเนี่ยเราอาจจะเข้าไปนะครับแต่ว่าอาจจะเข้าไปได้แค่ไม่กี่ช่องนะครับแล้วก็ออกมาก่อนนะครับซึ่งการเดย์เทรดนะครับถ้าหากว่าหุ้นเขาไม่ไปหรือว่ายังไงเนี่ยเราอย่าปล่อยให้เราจะต้องมาลอสหลายๆช่องนะครับหรือว่าถ้าหากว่าเราเข้าบริเวณด้านบนแล้วถือรอนะครับจนเขาเป็นแท่งแดงใหญ่แบบนี้ก็ถือว่าไม่เหมาะสมนะครับสำหรับการ day trade ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยก็น่าติดตามนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยสามารถที่จะพักตัวแล้วก็เป็นแท่งเขียวยิงขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนที่ผมเคยพูดบ่อยๆนะครับว่ามีแท่งเขียวแท่งแดงประกบแล้วก็ออกข้างแล้วก็แท่งเขียวนะครับ ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือชีวานะครับชีวาก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เข้ามาในวันนี้นะครับผมสำหรับ watchlist ของผมเพราะว่าเป็นหุ้นที่ก็เงียบไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยมี volume เข้ามาแล้วก็ติด top gainer ด้วยดังนั้นเนี่ยรูปแบบของเขาเนี่ยก็ขึ้นมาจ่อบริเวณด้านบนนะครับก็สามารถที่จะนำไปหาจังหวะเข้ากันได้นะครับผม ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ SK นะครับตัวนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้จ่อเบรกเท่าไหร่นะครับแต่ว่ารูปแบบราคาเนี่ยก็น่าสนใจนะครับว่าสามารถที่จะพักตัวลงไปด้านล่างนะครับแล้วก็กลับขึ้นมายืนก็มีลุ้นนะครับว่าอาจจะกลับมาทดสอบบริเวณด้านบนหรือเปล่านะครับสำหรับ SK ตัวต่อมานะครับ ECF นะครับจะเห็นว่า volume ในวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นแบบมีนัยสำคัญเลยนะครับเพราะจะเห็นนะครับว่าถ้าหากว่าเราเทียบ volume ก่อนหน้าเนี่ยเขาสามารถที่จะเบรกขึ้นมาได้หมดเลยนะครับในส่วนของ volume บริเวณนี้บริเวณนี้แล้วก็บริเวณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยรูปแบบที่มี volume เข้าเยอะๆเนี่ยสำหรับสายเก็งกำไรเนี่ยก็ต้องติดตามเลยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็นหุ้นตัวใหญ่นั่นก็คือ IVL นะครับจะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยก็อาจจะต่างจากตัวอื่นๆนิดนึงนะครับแต่ว่าผมอยากจะมาชี้ประเด็นนะครับในเรื่องของการที่เราอ่าน sentiment ตลาดนะครับว่าการที่กลุ่มโรงกลั่นนะครับหรือว่ากลุ่มน้ำมันต่างๆเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาแล้วหุ้นตัวไหนที่ยัง laggard หรือว่ายังอยู่ในช่วงพักตัวเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปติดตามต่อได้นะครับผมถ้าหากว่าใครที่เป็นสาย DW หรือว่าเป็นสายที่เล่นหุ้นขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็อัปเดตการบ้านกันนะครับสำหรับ CPN นะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมก็เข้าไปเทรดนะครับก็ถ้าใครติดตามเนี่ยตัวนี้ก็จะอยู่ในการบ้านเมื่อวานนะครับผมซึ่งราคาเปิดเนี่ยเขาก็ได้เปิดกระโดดขึ้นมาเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็ได้เข้าเทรด DW ไปนะครับผมก็ผมเข้าไปที่ 0.70 นะครับสำหรับ DW แล้วก็ออกไปที่ 75 นะครับสำหรับ DW ในฝั่ง call เดี๋ยวไว้ผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับ อาจจะเป็นคลิปแยกนะครับในเรื่องของการเทรด DW ว่าเราสามารถที่จะดูตารางยังไงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะฝึกฝนยังไงนะครับสำหรับใครที่อยากจะโฟกัสหุ้นแค่100ตัวแรกนะครับ อยากที่จะโฟกัสหุ้นในเซ็ต100แล้วก็เก็งกำไรด้วย DW เหล่านี้นะครับก็มีเทคนิคเฉพาะนะครับที่สามารถที่จะนำไปเลือกฝึกฝนให้ถนัดกันได้นะครับผมหรือถ้าหากว่าใครที่ถนัดหุ้นเล็กเนี่ยก็โฟกัสแต่หุ้นเล็กไปก่อนก็ได้นะครับผมในช่วงแรกซึ่งผมก็พยายามมาแนะนำนะครับในหลายๆรูปแบบนะครับที่ผมใช้จริงๆก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าหากใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยนะครับหรือว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าไปเทรดตัวไหนกันมาบ้างนะครับแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับได้กำไรตัวไหนกันมาบ้างหรือว่าการบ้านที่ผมให้ไปเนี่ยมีตัวไหนนะครับที่สามารถที่จะนำไปวางแผนต่อแล้วก็สามารถที่จะเกิดกำไรหรือว่ามีตัวไหนที่เข้าไปแล้วเกิดการขาดทุนหรือว่าไม่รู้จะเข้าตรงไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ก็ได้นะครับผมซึ่งทั้งหมดนี้นะครับที่ผมนำมาแชร์ไม่ใช่การชี้นำในหุ้นนะครับผมดังนั้นเนี่ยไม่อยากให้ใครมาดูคลิปวิดีโอแล้วก็เอาไปเข้าตามเลยนะครับแบบนั้นเนี่ยก็จะไม่เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็อาจจะผิดกฎนะครับของกลต.ด้วยนะครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามทาง Channel ของผมมาโดยตลอดนะครับก็จะนำไปปรับปรุงนะครับสำหรับใครที่มีคอมเมนต์อะไรเข้ามาว่าอยากให้ผมเพิ่มเติมตรงไหนสำหรับใครที่ยังไม่มีพอร์ตนะครับหรือว่าสนใจคอร์สเรียนนะครับก็สามารถที่จะทักผมเข้ามานะครับทาง LINE OA แล้วก็มาพูดคุยกันแบบส่วนตัวได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ